อยากถามเป็นการล่วงหน้า ซึ่งท่านเป็นผู้ดำเนินงานท่าน พอจะทราบแนวโน้มที่ท่านวางแผนไว้แล้วเนี่ย นะครับ และประกอบกับรัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐบาล ซึ่งมีแนวนโยบายที่จะต้องกู้เงินอะไรหลายๆอย่างตามที่ทราบในสื่อ ถามว่ามีผลกระทบหนึ่งคำถาม แผนงานที่ท่านวางไว้เนี่ยจะมีผลกระทบ ต่อการที่ท่านวางแผนไหม และรวมถึง นโยบายใหม่ที่รัฐบาลใหม่กำหนด นะครับเพราะว่างบประมาณปีหกหกเนี่ยท่านจะต้องรายงานต่อวุฒิสภาแต่ท่านเป็นผู้ทำท่านคงจะทราบเป็นแนวโน้มว่าเป็นอย่างไร คำถามที่สอง ก็จะอยู่ในเรื่องของพารากราฟที่สองที่สาม นะครับของหน้าสี่หกนี้ ท่านบอกว่าสามารถจัดเก็บรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการท่องเที่ยว จากการลงทุนคำถามก็คือว่า ในปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ย แนวโน้ม เป็นอย่างไร ท่านจัดเก็บได้ตามเป้าหมายไหมเอาคร่าวๆนะฮะเพราะว่าท่านยังไม่ได้รายงานคณะรัฐมนตรี นะครับเป็นสองคำถามเพิ่มเติม นะครับ ก็ขอเชิญผู้ชี้แจงได้ ตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวสุดท้าย ชัยจันทึกนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองตรวจสอบภาครัฐรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบบัญชีขออนุญาตนำเรียนในประเด็นที่เป็นข้อสังเกตและข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ สำหรับประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงาน ที่วันนี้ได้มาร่วมชี้แจงด้วยก็จะขออนุญาตให้ผู้แทนหน่วยงานชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตในกรณีประเด็นแรกที่ทาง ท่าน รองประธานคณะกรรมาธิการได้กรุณาให้ข้อสังเกตโดยภาพรวมในเรื่องของรายงานการเงินแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สาม ประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณา แนวทางการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการบันทึกข้อมูลทางการเงินในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส แล้วก็ระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะคะ ซึ่งท่านเสนอแนะให้มีให้กรมให้กรมบัญชีกลางพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ประเด็นที่สองในเรื่องของการพิจารณา แนวทางการจัดทำรายงานการเงินแผ่นดินอีกฉบับหนึ่งนะคะในลักษณะที่อาจจะมีการสรุปสาระสำคัญให้เข้าใจง่ายและก็เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะส่วนประเด็นที่สามในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ท่านให้ข้อเสนอแนะว่าควรจะมีการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลทางด้านการเงินการคลังของรัฐบาลที่ถูกต้องให้ประชาชนทราบผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ผ่านแนวทางต่างๆนะคะตามช่องทางต่างๆอันนี้ในส่วนของ กรมบัญชีกลางก็ต้องขอรับข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของท่านทั้งสามข้อมาพิจารณาเพิ่มเติมตามความเหมาะสมต่อไปนะคะท่าน สำหรับ กรณี ที่ท่าน ท่านเจตนะคะกรณีที่ท่านสอบถามข้อมูลในเรื่องที่เกี่ยวกับ หนี้สาธารณะนะคะก็จะขอให้ผู้แทนสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะชี้แจงเพิ่มเติมกับท่านนะคะแต่ว่ากรณีในเรื่องของการ ตั้ง งบประมาณในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล กรณีนี้ค่ะคงขออนุญาตนำเรียนท่านว่าในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็คงมีสูงกว่าตามที่มีการพิจารณาจัดสรรไว้จริงๆนะคะแต่ว่าก็จะมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสาม ล้านบาทนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นตามกรณีที่มีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะคะในส่วนที่เกี่ยวกับงบบุคลากรค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการบริหารภาพรวมทั้งหมดทางกรมบัญชีกลางเองรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสำนักงบประมาณต่างๆเราก็ได้มีพิจารณาเรื่องนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลงอันนี้ขออนุญาตนำเรียนท่านเป็นข้อมูลเบื้องต้นค่ะ สำหรับ กรณีข้อคำถามของ ท่านวุฒิพันธ์นะคะในกรณีที่เกี่ยวกับข้อสังเกตนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับ การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะตามรายงานการเงินแผ่นดินนะคะทั้งกรณีที่ท่านบอกว่าน่าจะมีการวิเคราะห์นะคะในเรื่องของการดำเนินการตามหลักของกฎหมายโดยเฉพาะหลักของวินัยการเงินการคลังนะคะหรือว่าการใช้จ่ายเงินงบประมาณต่างๆอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านว่าในส่วนของกรมบัญชีกลางเองคงต้องขอรับข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของท่านซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์ในภาพรวมอย่างยิ่งนะคะไปดำเนินการสำหรับการจัดทำรายงานการเงินประจำปีถัดไปนะคะท่านอันนี้ขออนุญาตนำเรียนท่านค่ะ สำหรับกรณีของ ท่านประธานนะคะที่กรุณา ได้ให้ข้อสังเกตข้อเสนอแนะในเรื่องของรายงานที่มีการนำเสนอไว้ในบทวิเคราะห์นะคะในส่วนของเอกสารในหน้า สี่สิบหกนะคะในเรื่องของ การวางแผนในเรื่องของ ที่เราเคยมีการวางแผนว่าจะมีการปรับลดงบประมาณขาดดุลให้เหลือไม่เกินร้อยละสามนะคะของ จี ดี พี นะคะแล้วก็ในเรื่องของ กรณีที่ เรื่องของการเพิ่มรายได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆนี่นะคะขออนุญาตนำเรียนท่านอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ทางกรมบัญชีกลางเองเราอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะจัดทำรายงานปีปีนี้นะคะ ในรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแต่ว่าเดี๋ยวในรายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คงจะนำประเด็นของท่านเนี่ยค่ะไป นำเสนอในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปค่ะท่านขออนุญาตนำเรียนท่านเบื้องต้นอย่างนี้ค่ะและขออนุญาตให้ทางท่านผู้แทนสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเพิ่มเติมข้อมูลอีกอีกสักนิดหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ